ทัดดาวนึกแจ้งต่อสัญญาพร้อมโลดแล่น เจที มาร์เวลลัส อีกหนึ่งฤดูกาลค่ะ ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ เจที มาร์เวลลัส นะคะ ได้ออกประกาศรายชื่อผู้เข้าแข่งขันใน V League ของญี่ปุ่นปีนี้ ถือว่า V League ของญี่ปุ่นเป็นลีกใหญ่ที่แข่งขันกันแบบเข้มข้นมาก V League จะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้นะคะทุกคน ในรายชื่อนะคะมีชื่อแนนทัดดาวนึกแจ้งอยู่ด้วย โดยที่รู้ว่าแนนทัดดาวต่อสัญญาเพราะชื่อของดรูอะค่ะที่เป็นตัวหลักของวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกาทุกคนน่าจะทราบกันที่ได้เล่นร่วมกันกับแนนทัดดาวในฤดูกาลที่แล้วชื่อของดรูหายไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่มีชื่อแนนทัดดาวอยู่อย่างต่อเนื่อง และทางเพจเว็บไซต์ของทางสมาคม เจที มาร์เวลลัส นะคะ ก็ได้ทำภาพใหม่ต่างๆนานาเพื่อเตรียมแข่งขันใน V League ที่จะถึงนี้ หลังจากที่แนนทัดดาวนะคะ ในฤดูกาล 2021 และ 2022 ทัดดาวนึกแจ้งได้เล่นอยู่ที่ เจที มาร์เวลลัส และทำผลงานออกมาได้ดีเยี่ยม เธอเป็น middle block นะคะของทีม ต้องบอกว่าเธอบล็อกจมมาก และที่สำคัญบอลเร็วของเธอตีได้อย่างเฉียบขาดมาก ทั้งบล็อกและการตบบอลเร็วของเธอไม่มีใครสามารถขุดขึ้นได้เลย คือต้องบอกว่าน้อยมากอะค่ะ ถ้าทุกคนเห็นฟอร์มของทัดดาวนึกแจ้งนะคะ ทั้งบอลเร็วและบล็อกคือจมจริง ตอนนี้นะคะมีคนเข้าร่วมลีกญี่ปุ่น 4 คน 1. ทัดดาวนึกแจ้ง 2. บีมพิมิชยากกรำ 3. เตยหัตถยาบำรุงสุข และ 4. โมเมธนชาสุขสด ลีกของญี่ปุ่นนะคะ หรือว่า V League ในเดือนตุลาคมนี้นักกีฬาทุกคนที่ได้ไปต่อที่เซ็นสัญญาต่อที่ลีกเนี้ยจะต้องแข่งขันในเดือนตุลานี้ ดังนั้นโปรแกรมที่นักกีฬาจะต้องเจอต่อจากนี้คือ 1. จบ AVC Cup ที่กำลังแข่งอยู่ 2. อาเซียนกลางปีวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 3. มีเวลาซ้อมประมาณ 10 วันเพื่อแข่งชิงแชมป์โลกรายการใหญ่ที่สุดของปีนี้ และบินไปญี่ปุ่นเพื่อแข่งขัน V League ของญี่ปุ่นในเดือนตุลาคมค่ะ คือแข่งชิงแชมป์โลกเสร็จมีเวลาอีกนิดเดียวเผลอๆนิดเดียวมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็บินไปญี่ปุ่นเลย ทางด้านของเตยหัตถยาบำรุงสุข แนนทัดดาวนึกแจ้ง และน้องบีมพิมพิชยากกรำนะคะ อยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้ว พวกเขาทุบอัดกันมาโดยตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็หวนกลับมาเจอหน้ากันอีกค่ะ อยู่ตรงข้ามเน็ตกันเป็นคู่ต่อสู้กัน ต้องมาทุบต้องมาอัดกันอีกรอบนึงค่ะ และรอบนี้นะคะ เพิ่มมาอีกคนนึงคือโมเมธนชาสุขสดค่ะ 4 คนนี้จะต้องมาไฟกันในวีลีกของญี่ปุ่นค่ะทุกคน ต้องขอแสดงความยินดีกับทัดดาวนึกแจ้งด้วยนะคะ ที่ได้อยู่ เจที มาร์เวลลัส ต่อไป สิ่งสำคัญของทัดดาวนึกแจ้งที่สุดในตอนนี้ คือรักษาตัวฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุดค่ะ อย่างที่บอกเป้าหมายหลักของทุกประเทศนะตอนนี้คือชิงแชมป์โลก และแข่งชิงแชมป์โลกเสร็จก็ต้องไปลีกที่ญี่ปุ่นเลย ถือว่าใช้ร่างกายเยอะมาก ดังนั้นก็อยากให้ทัดดาวนึกแจ้ง save ร่างกายดูแลร่างกายและฟื้นฟูร่างกายของตนเองให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดค่ะ ก่อนที่จะไปเล่นลีกของญี่ปุ่นในเดือนตุลาก็จะต้องผ่านรายการใหญ่ชิงแชมป์โลกนะคะ เราก็จะได้เห็นฟอร์มทัดดาวกลับมาแน่นอน เชื่อว่าร่างกายของทัดดาวนึกแจ้งน่าจะเต็มร้อยแล้วค่ะ เราจะได้เห็นบอลเร็วตบฝังและบล็อกจมแบบขุดไม่ได้ของทัดดาวอีกครั้งแล้วค่ะ และการที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยโดยเฉพาะตัวหลักนะคะ ไปลุยต่อในศึกญี่ปุ่น ประเทศนี้เรียกว่าวอลเลย์บอลหญิงเหนียวแน่นที่สุดในด้านเกมรับ พูดอย่างนี้ได้เลยนะคะ เป็นฉายาของทีมชาติญี่ปุ่นเลยว่า ความเหนียวเหมือนกาวต้องยกให้วอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่น ในฤดูกาลที่แล้วนะคะ ทั้งเตยหัตถยาบีมพิมพิชยาและแนนทัดดาวกลับมาจากการเล่นลีกในญี่ปุ่นนะคะ ฟอร์มการเล่นของพวกเธอดีมาก โดยเฉพาะน้องบีมพิมพิชยากกรำฟอร์มเฉียบขาดเฉียบคมมาก แม้แต่การเสิร์ฟลูกของน้องบีมทุกคนเห็นไหม การเสิร์ฟเหมือนญี่ปุ่นเป๊ะทำให้นะคะ ต่อจากนี้การไปลุยลีกครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นบีมเตยแนนรวมไปถึงโมเมธนาชาสุขสด พวกเธอจะได้เทคนิคและกลยุทธ์ฟอร์มการเล่นต่างๆของญี่ปุ่นมามาก มากแบบทวีคูณขึ้นอีกอะค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทวีคูณและครั้งนี้จะเพิ่มขึ้นอีก และปีหน้าเราจะมีแมตช์การแข่งขันเยอะมากตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีเกม เอเชียนเกม VNL รวมถึงคัดโอลิมปิก อย่างที่บอกค่ะ นักตบลูกยางสาวไทยจะทำผลงานได้ดีขึ้นมาก และจะสมบูรณ์มากขึ้นแน่นอนค่ะทุกคน ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทัดดาวนึกแจ้งสาว101ของเรานะคะ ได้ไปโลดแล่นเฉิดฉายที่ญี่ปุ่นอีกครั้ง ตอนนี้ขอให้รักษาร่างกายให้ดีที่สุดนะคะ ทัดดาว ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทัดดาวนึกแจ้งหน่อยค่ะ ในการฟื้นฟูร่างกายให้เต็มที่มากที่สุด เพราะรายการที่จะแข่งในปีหน้าและปีนี้โอ้โหอีกเพียบเลยค่ะ ยังไงถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปด้วยค่ะ